สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆเลยครับ กับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถบ้านแท้แน่นอน ขอย้ำครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มลำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ปี 2009 มือเดียวไม่เคยชนครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆเลยครับ 1.6 ออโต้ตัว G นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อน 5 ปีนะครับ ราคา 199,000 บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถมินบุรีครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เอกสารครบถูกต้อง การันตีไม่เคยชนครับ มาชมเช็คดูได้นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้ปี 2009 มือเดียวป้ายแดง เรื่องความทนทานเรื่องการดูแล ใช้กันได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ คันนี้ มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ แถวมินบุรีนะครับบิ๊กซีมิน รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ไปชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ภายในก็สภาพเดิมนะครับ ใช้ไปแล้วประมาณ 240,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2009 ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ เอาติดทนครับ ใช้ยังไงก็ไม่พังนะครับ ดูแลกันตามอายุงานเท่านั้นนะครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ คันนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ มาชมแล้วก็รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถราคาประมาณ 200,000 เน้นเรื่องการใช้งานเรื่องความทนทานเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลในอนาคต อัลติสตอบโจทย์อยู่แล้วครับ ตัวนี้รถบ้านแท้นะครับ หลายท่านอาจจะกังวลว่าเป็นรถแท็กซี่หรือเปล่า ถ้าผมบอกว่ารถบ้านก็คือรถบ้านนะครับ แจ้งชัด ถ้าเป็นแท็กซี่ผมก็ยิ่งบอกชัดเจนเลยว่าเป็นแท็กซี่นะครับ ผมไม่มีหมกแน่นอนครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครจะผ่อนเอาไว้ใช้งานก็ชิวๆนะครับ ตีไปว่าวันละ 150 บาทนะครับ ผ่อน 4,300 เนี่ยเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัว เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ไม่ต้องซื้อผ่อนแพง ไม่ต้องซื้อผ่อนแรงๆก็ได้นะครับ ก็ถ้ามีดาวมาด้วยก็จะดีนะครับ จะผ่อนชิวๆนะครับ ฉะนั้นก็นำมาฝากนะครับ สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมกับความชอบที่ท่านมีนะครับ มีรถเยอะแยะมากมายนะครับ ลองศึกษาและเทียบเคียงราคาก่อนก็ได้นะครับสำหรับผมคัดและเช็ครถสวยๆ การันตีครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตฝากระโปรงหน้าท้ายอยู่ครบไม่เคยขัน ฉะนั้นใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นหรือกลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดย้อมแมวนะครับ ผมเปิดช่องมาเพื่อ การันตีครับ พอเข้าใจว่าใครจะซื้อรถมือสองก็มีความกังวลหลากหลายกันมากนะแม้กระทั่งกับผมเองนะครับ ถ้าผมจะซื้อเนี่ยถ้าผมดูไม่ขาด ผมก็จะต้องให้เพื่อนไปดูนะครับ ฉะนั้นช่องนี้ ผมการันตีว่าผมคัดและเช็คอย่างดีครับ การันตี ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำการันตีการโอน เอกสารต้องครบถูกต้องนะครับ โอนไม่ได้ผมซื้อคืนหรือแม้กระทั่งดูแลให้อย่างครบเต็มระบบแน่นอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ปี 67 นะครับ ปีหน้านะครับ โดยรวมสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารก็ครบนะครับ ที่เหลือสมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมครับ